สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดต่อ จินตนิยาย EP ที่ 13 หลอน 9 13 มิย 2568 ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ 35 วันรุ่งขึ้น หลังอาหารเช้า ข้าวผัดคลุกวิญญาณกุ้งสวรรค์ ลุงก็สำรวจด้วยสายตาไปรอบๆบริเวณ ซึ่งมีแต่ต้นไม้ใบโกรนต้นไม้ที่ยืนตาย ไม่ใช่ผัดใบนะครับ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้เมืองร้อน ตอนนี้มันมีหิมะตกอย่างนี้มาหลายปีแล้ว จนทั้งลุงอยู่ไม่ได้ ต้องออกจากบังเกอร์ ไปเสี่ยงโชคตามลำพัง อยู่ก็อดตาย ต้นไม้ก็เหมือนกัน มันก็ตายนะครับ มันอยู่ไม่ได้ และมีหิมะขาวโพลนตลอด มีกระแสลมอ่อนๆพัดมาเป็นช่วงๆ เรียกว่าบรรยากาศสงบ ไม่มีพายุหิมะ ถ้ามีพายุหิมะนี่อาจจะเดินทางไม่ได้แล้วนะครับ ลุงก็กางแผนที่ที่ทำเองนะ ง่ายๆบอกว่าระยะทางโดยประมาณ เอามาจากความเร็วของแทรกเตอร์คูณด้วยเวลาออกเป็นระยะทาง แล้วก็ออกทิศทางนี้ก็เอาออกมาจากบังเกอร์กำหนดจุดทิศทาง ลุงก็เดินทางมาได้2 คืนกับอีกวันนี้เป็นวันที่3คิดเป็นระยะทางได้ประมาณ80 กิโลเมตร ถึงสมัยก่อนเนี่ย80 กิโลเมตรวิ่งชั่วโมงเดียวนะแต่นี้วิ่งตั้ง2 วัน 3 คืน เอ้ย2 คืน 3 วันคิดเอาเองแล้วมันขนาดไหนมันย้อนยุคขนาดไหนมันพอๆกับการนั่งเกวียนเทียมเกวียนนะวัดอุณหภูมิปัจจุบันด้วยการใช้เทอร์โมมิเตอร์โลกแตกหรือเทอร์โมมิเตอร์กระป๋องแก้วเป็นเทอร์โมมิเตอร์ราคาถูกแบบแอลกอฮอล์วัดได้ที่2 องศาซีอีกนิดเดียวมันก็จะวัดไม่ได้แล้วมันลงกระป๋อง <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากอุณหภูมิที่บังเกอร์อย่างมีนัยสำคัญอะไรนะ ลุงก็ยังลุ้นอยู่นะโอเคหวังว่ามันจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่านี้แต่มันก็ไม่ได้บอกอะไร ระยะทางทางภูมิศาสตร์ 80 กิโลเมตรไม่ทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับจากแผนที่และเข็มทิศเนี่ยลุงจะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือใหม่ว่าตำแหน่งดวงอาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วนะเปลี่ยนไปประมาณ 45 องศา ฉะนั้นเส้นลุงเส้นแวงเปลี่ยนหมดนะครับเส้นศูนย์สูตรใหม่ก็จะเลื่อน เส้นศูนย์สูตรใหม่นะ ก็จะเลื่อนขึ้นไปอีก ประมาณ 1,500 กิโลเมตร นะครับ ก็หมายความว่า ขณะนี้ ตำแหน่งของลุงเนี่ย น่าจะเป็นอยู่ราวๆตำแหน่งเดียวกับเส้นรุ้งนะ บนเกาะทัสมาเนียของทวีปออสเตรเลียหรืออาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะประมาณแหลมกู๊ดโฮปของทวีปแอฟริกาหมายความว่าอย่างไงอ่ะ หมายความว่าถ้าเป็นผืนน้ำมันก็มีนกเพนกวินนะสิถ้ามันยังไม่สูญพันธุ์นะ มันหนาวขนาดนั้นแล้วจะอยู่ได้ยังไงอ่ะ โอเค ลุงก็ต้องเดินทางเข้าหาเขตอบอุ่น เพื่อทำการเพาะปลูกดำรงชีวิต อย่างน้อยราวๆอย่างต่ำสุดนะ 1,000 กิโลเมตรขึ้นไป ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็หวังว่า จะเป็นการคำนวณที่ถูกต้อง นะครับ หากคำนวณจากความสามารถในการเดินทางโดยรถแทรกเตอร์เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 25 วัน ลุงจะเข้าเขตอบอุ่นนะ ซึ่งน่าจะเฉียดฉิวก่อนการอดตายเพราะว่าข้าวสารที่เตรียมมาเนี่ย15 กิโลเนี่ยมันอยู่ได้แค่30 วันกินวันละครึ่งกิโลมากกว่านี้ไม่ได้นะ มีโควต้าจำกัดต้องคำนวณอย่างเหมาะสมนะครับ จะพลาดไม่ได้เลย โอเค34เวลาประมาณ 8 นาฬิกา หลังเติมเชื้อเพลิงให้รถแทรกเตอร์โลกแตกเรียบร้อยแล้ว ลุงก็ออกเดินทางต่อ ตามหาขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า พยายามเกาะแนวอดีตถนนซึ่งปัจจุบันแลเห็นผิวจราจรได้เป็นบางช่วงที่หิมะไม่ได้ตกมากนักเอาสังเกตเสาไฟเป็นหลัก บางครั้งก็วิ่งไปตามเส้นทางออฟโรดแต่ก็ดี ที่ไม่มีต้นไม้รกรุงรังมากนัก จึงสามารถที่จะลัดเลาะเดินทางต่อรักษาทิศทางเดิมเอาไว้ได้แม้ว่าจะต้องใช้เส้นทางเบี่ยงหลายครั้งก็ตาม เช่นเคย ผ่านบ้านและชุมชนร้างหลายๆแห่ง แต่ก็ไม่กล้าหยุดพักแล้วก็เกรงจะไม่ปลอดภัย นะครับ บางเวลาหิมะตกปรอยๆทำให้ช่วยพรางตัวในการเดินทางได้แต่ว่าไม่หยุดหิมะตกปรอยๆเนี่ยไม่ได้หยุดเดินทางนะครับพอถ้ายังเดินทางได้ก็จะเดินทางต่อทำเวลา 4 ชั่วโมงผ่านไปก็ทำระยะทางได้ประมาณ 24 กิโลเมตร ลุงก็แลเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ที่ เคลื่อนที่สวนทางเข้ามา เอากล้องส่องทางไกลดู ขยายก็รู้สึกเป็นรถ ปิกอัพมาทุกของพลุงพลัง ทำนองรถพุ่มพวงอะรู้จักรถพุ่มพวงไหม รถขายกับข้าวอะ คันหนึ่งวิ่งสวนทางมาก็เลยรู้ว่าอันนี้เป็นรถพ่อค้า สมัยโลกแตกอะยังมีพ่อค้าขายของอยู่นะ ขายของเพราะว่าต้องการที่จะดำรงชีพเพื่อความอยู่รอด การซื้อขายในสมัยนี้ไม่ได้ใช้เงินทองนะแต่ใช้สินค้าแลกเปลี่ยนกันตามความพอใจ แล้วแต่ตกลงกันแต่ถ้าเผลอก็ปล้นเลยนะ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้น <laughs> ไม่ได้ปล้นเปล่าๆมันฆ่าเราทิ้งซะด้วยนะ <laughs> มือซ้ายก็หยิบปืนลูเกอร์ 10/22 ออกมาจาก2ปืน พาดไว้บนตักนั่งอยู่บนรถแทรกเตอร์นี่แหละ หยุดรอรถไปชิดรถไว้ข้างทางเพื่อจะให้รถพุ่มพวงที่สวนมาเนี่ยขับเข้ามา สวนได้วิ่งได้จะได้ไม่ต้องตกถนนทั้งคู่นะครับ รถพุ่มพวงก็ขับเข้ามาใกล้และจอดทักทายลุงเฮ้ยลุง จะไปไหนหรือมีอะไรค้าขายได้บ้างไหมเขาเข้าใจว่าลุงก็เป็นรถพุ่มพวงว่ารูปร่างมาตะคุ่มตะคุ่มมีถังมีเถิงอะไรอยู่บนรถพ่วงพลุงพลังเหมือนกัน นะ ลุงก็ถามว่าลุงก็ตอบว่ามีแต่จะตรงกับความต้องการของคุณหรือเปล่าล่ะ เอาน้ำอมฤตไหม ลุงถาม เขาตอบเอาเท่าไหร่ลุง สายตาก็เหลือบไปเห็นเจ้าลูเกอร์ 10/22 บนตักลุง ก็เลยบอกว่าอยากได้ ไอ้ตัวนั้นของลุงมากกว่า 10/22 อ่ะนะขายไหม ตอนนั้นน่ะแกเดินลงมาแกมีลุงเห็นว่าแกมีมีดสปาร์ต้าอยู่ที่เอว ลุงก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเข้ามาใกล้ หยุดอยู่ตรงนั้นล่ะนะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอยู่ตรงนั้นก่อนเจรจาค้าขายตรงนี้ก็ได้ห่างๆก็ได้นะ ลุงบอกว่าพอแล้วพ่อหนุ่มไม่ต้องเข้าใกล้กว่านี้ ถ้าไม่ค้าขายก็จากลากันตรงนี้นะถ้าไม่มีอะไรจะค้าขาย พ่อค้าเนี่ยก็บอกว่าเอาน้ำมันของลุงก็ได้น้ำอมฤตเนี่ยคือน้ำมัน นะครับ30 ลิตร ผมต้องการ30 ลิตรเท่าไหร่ลุง ลุงก็ตอบว่าข้าวสาร15 กิโลเอาไหม พ่อค้าบอกว่า ผมมีแค่20 กิโล ลุงก็บอกว่างั้นก็เอาน้ำมันไป2 แกลลอนแกลลอนละ 4.7 ลิตรก็แล้วกันพ่อค้าบอกว่าขอ3 แกลลอนเถอะ ลุงก็ตอบว่าเฮ้ยอย่างงั้นก็ต้อง น้ำมันนะก็อย่างนี้ก็ต้องข้าวสาร20 กิโลตามเดิมอ่ะนะ ถ้ามันไม่มีมันได้15 กิโลก็เอาไป10 ลิตรนั่นแหละ ดีแล้ว นะเพราะน้ำมันนะในสมัยปัจจุบันเนี่ยมันหายากมันต้องไปดูน้ำมันก้นถังที่สถานีบริการ แล้วก็ไปเอาเครื่องดูดขึ้นมาไอ้ดูดขึ้นมาบางทีก็ใช้น้ำมันก็เสื่อมสภาพ บางทีมันก็ใช้งานได้ทำนองเนี้ยนะครับแต่น้ำมันลุงเนี่ยเป็นน้ำมันสกัดสดนะ สดๆทำเอง มันไม่มีหรอกน้ำมันเสื่อมสภาพ เปิดดมดูกลิ่นก็รู้แล้วอันนี้มันดีเซลชัดๆทำนองนี้เป็นต้น เขาก็ตอบว่าโอเค ค้าขายดีลนะครับก็คือว่า น้ำมัน15ลิตรข้าว20กิโล ข้าวสาร20กิโล โอเคการค้าเราก็เริ่มต้นลุงก็ให้เขาเอาแกลลอนมาถ่ายน้ำมันที่ถังเก็บน้ำมันรถพ่วงได้3ครั้งครั้งละ 4.75 ลิตรนะก็คือประมาณ15ลิตร แต่จริงๆเขาใส่เกินอยู่แล้วล่ะเขาใส่จนเต็มนะครับแล้วเขาเอาไปถ่ายใส่รถเขา เสร็จแล้วเขาก็เอาข้าวสารซึ่งแม้ว่าจะดูเก่าไปหน่อยนึงเขาเอาให้ลุงดูก่อนก็เปิดถุง ดู ก็ยังกลิ่นยังดียังไม่ขึ้นรานะก็ถือว่าใช้ได้ ใส่ถุงปุ๋ยวางไว้บนรถพ่วงเราสนทนากันเล็กน้อยสอบถามเส้นทางลุงก็บอกว่า เส้นทางที่ลุงเดินทางมาเนี่ยนะ ราวๆอีกราวๆ120กิโลเมตรนะซึ่งรถคุณนะไปถึงแน่นอนด้วยน้ำมันขนาดเนี้ย นะครับ จะพบห้างสรรพสินค้ามีคนอยู่ แต่ลุงไม่รู้ว่าเป็นโจรหรือไม่นะในระหว่างทางเนี่ยถ้าคุณจะค้างคืนก็ระวังนะผีดุ เขาก็ตอบว่าที่ลุงจะเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยหากพบดงไม้แห้งตายมีต้นไม้รูปร่างแปลกๆนะอย่าหยุดนะลุงนะตรงนั้นล่ะชุมชนผีเลยล่ะ ให้พยายามเดินทาง ผ่านแนวป่านี้ไปให้ได้ก่อนนะจากนั้นเราก็แยกย้ายจากกันนะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่การค้าขายของเราเนี่ยสำเร็จลงด้วยดีนะครับ35ขณะนั้นเป็นเวลา 13.30 น.ลุงไม่ได้ทานข้าวกลางวัน ในใจก็เกิดความเครียด กลัวผี <laughs> เร่งความเร็วแทรกเตอร์จากเดิมเนี่ย 5-6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น 8-10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไอ้ top speed แทรกเตอร์ลุงเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่ามันจะเดิน top speed นานๆไม่ได้นะเดี๋ยวเครื่องพัง เร่งการเดินทางผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงก็ลายเห็นแนวป่าไม้ ยืนต้นตายจำนวนมากนะครับลำต้นคล้ายๆต้นไม้โบราณดึกดำบรรพ์ มีลักษณะหงิกๆงอๆหลายสิบต้นนะบรรยากาศวังเวงขึ้นละเกะละกะ ลุงก็ลดความเร็วลดลงที่จะผ่านดงไม้เนี่ยให้เป็นความเร็วปกติประมาณ 5-6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่อยๆผ่านดงไม้นี้ไป ด้วยความระมัดระวัง ปืน ลูกกรด 10/22 ก็ถูกวางพาดไหล่ไว้มือข้างหนึ่งก็บังคับพวงมาลัยอีกมือข้างหนึ่งก็จับปืน นะครับพร้อมใช้งานตลอดเวลา รู้สึกถึงพลังงานแปลกๆรอบๆตัวเองแต่ไม่ใช่พลังงานบวกแน่ๆเลย นะครับเอามันเยือกเย็นผิดปกติ ประมาณ10นาทีก็ผ่านพ้นแนวป่าดึกดำบรรพ์นี้ไปได้ก็เกิดความรู้สึกโล่งใจ กะว่าจะเดินทางออกจากบริเวณนี้ประมาณสัก10กิโลเมตรแล้วจึงหยุดพักคงจะประมาณ 5-6 โมงเย็นวันนี้รู้สึกดีใจที่ได้ข้าวสารมาเพิ่ม20กิโลโดยประมาณอาจจะไม่ถึงดีแต่ไม่เป็นไรกะกะเอาก็น่าจะทำให้ใช้ได้แล้วนะน่าจะดีใจแล้ว ทำให้อยู่รอดไปได้อีกประมาณ40วัน ปกติก็ใช้ข้าวสารครึ่งกิโลต่อวัน นะ โอเคบวกกับของเดิมที่มีอยู่แล้วก็เตรียมมาประมาณไม่ถึง15กิโลดีละเพราะว่าใช้ไปแล้ว 2-3 วัน ก็จะทำให้รอดจากการเดินทางรอดจากการอดตาย ไม่ถูกถ้าไม่ถูกปล้นกลางทางซะก่อนนะ ก็จะไม่ตายอย่างเงี้ยนะ 19:30 น.ลุงก็ได้ ทำการสวดมนต์แผ่อุทิศส่วนบุญกุศลตามเคย อย่าถามนะลุงอาบน้ำหรือเปล่าอุณหภูมิ2องศาเซลเซียสเนี่ยลุงไม่อาบน้ำนะครับสวัสดีบ๊ายบาย